ก็วันนี้มาถึงแล้วนะครับ ของทางบ้านลูกค้านะครับ ซึ่งคันนี้เป็น HI-TORQUE นะครับ เครื่อง CAFE นะครับ ก็ทำการตรวจเช็คทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่าจานจ่ายเสียนะครับ ไม่มีอาการที่ว่าสตาร์ทแล้วติดไม่ติดนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทดูนะครับ ไม่ติดนะครับ ก็ <coughs> เลยทางลูกค้าก็อยากจะได้เป็นชุดคอยล์แยกไปนะครับ ก็เลยได้นำคอยล์แยกมาทำการติดตั้งนะครับ ก็ คอยล์แยกก็จะจบปัญหาเรื่องจานจ่ายเสียนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการ ติดตั้งก่อนแล้วก็จากนั้นก็เรามาดู หลังการติดตั้งไปนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไข กับปัญหา ของ Toyota HI-TORQUE นะครับ ซึ่งมีปัญหา อาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เช็คไปเช็คมาก็คือระบบไฟ โดยที่จานจ่ายเสียนะครับ แต่ว่าได้ทำการแก้ไขโดยทำ ชุดคอยล์แยกนะครับ นี่นะครับ ของ HI-TORQUE นะครับ ก็คอยล์แยกมันดียังไงก็คือว่าเราจะจบปัญหาเรื่องจานจ่ายเสียอีกเลยนะครับ แล้วก็เราขับไกลได้สบาย จะไม่มีปัญหาการวูบดับกลางทางแล้วนะครับ ถ้าปัจจัยนี้คือใส่หัวเทียนดีแล้วก็หัวเทียนดีนะครับ เดี๋ยว ก็จะมาสตาร์ท ข้างในนะครับ แล้วก็ สตาร์ททีเดียวชึ่งนะครับ แล้วก็จะลองเบิ้ลดูนะครับ นี่ฮะไฟแรงเลยนะครับ นี่ครับไฟแรงมากครับ ไฟแรงแล้วก็รอบนิ่งนะฮะ เปิดแอร์นะครับ ปึ๊บ แอร์ก็นิ่งนะครับ แอร์ก็นิ่งเลย แล้วก็ตอนเหยียบแอร์ ก็ไม่มีอืดนะครับผม ปิดแอร์ครับ ปึ๊บ รอบแอร์ก็นิ่งนะครับโอ้ รอบดีเลยนะครับ เนี่ยขนาดเบิ้ล ไฟแรงมากครับผม อันนี้คือใช้งานซัดยาวๆได้เลยนะครับ วิ่งเป็น100 กิโล1,000 กิโลสบายเลยครับผมโอเคครับก็ทุกอย่างก็จบ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ นี่คือทางเจ้าของนะครับ ดูนะครับ ไฟคอยล์แยก เครื่องเดินเรียบนิ่งเลยถ้าว่าไฟ มันเสถียรนะครับ